ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานเวสาพระจอมเกล้านวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้เป็นโดมที่สำหรับดูหอดูดาวนะครับกำลังครูแปมกำลังจัดให้เด็กๆถ่ายรูปอยู่นะครับ พวกยอดมนุษย์ทั้งหลาย อ่ะเด็กๆมุงดูหมาหุ่นยนต์กันครับ
ไม่เคยเห็นหมากันยังไง
ตรงนี้เป็นส่วนโดมที่เป็นหอดูดาวนะครับ เดินขึ้นไปอ่ะเขาจำลองอะครับแต่จริงๆก็ดูได้ด้านบนแต่เขาก็ไม่เปิดให้เพราะมันร้อนมากนะครับ ต้องมาช่วงกลางคืน ที่อุทยานว่ากอเนี่ย ก็จะมีค่ายเด็กและเยาวชนเยอะมากเราต้องจองกันเป็นปีๆเลยนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ทรงเป็นพระมาก่อน บวชเป็นพระ อยู่นานเลยนะครับนานมาก ก็ศึกษา หลายภาษา นะครับเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านภาษาศาสตร์และดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก ดังนั้นยังไม่พอพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ยังยังทรง มีพระปรีชาสามารถเรื่องทางการทูต อย่างนั้นคือพอเด็กๆพูดได้หลายภาษาเราก็สามารถติดต่อเจรจาการค้าได้แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ย ตารางปฏิทินเนี่ยนะครับมันไม่มี เราจะไม่รู้เลยคนโบราณใช้วิธีดูอะไรครับข้างขึ้น ข้างแรมใช่ไหมดูที่พระจันทร์เอา นะครับ และเวลา ถูกกำหนดโดยพระในแต่ละวัด นะครับว่าอ่ะช่วงนี้นะจะมีวันนี้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับก็จะไม่เหมือนกัน อังกฤษเอาไป นะครับฮ่องกงมาเก๊า โปรตุเกสเอาไปยึดไปเลย นี่ตั้งแต่ <coughs> การที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือการช่วยเพราะว่าผู้นำเนี่ยต้องมีความคิดแล้วก็ รักษา ประเทศชาติเนี่ย ทำอย่างไร ให้เก็บไว้ให้ลูกหลานอยู่ได้โดยที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมของชาติต่างๆทำนายไว้ฝรั่งก็ไม่เชื่อท่านก็จัดที่พักแรมอย่างดีเลย นี่เองที่ทำให้สาเหตุที่พระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนัก แล้วก็จึงติด ไข้ป่าหมาไฟหลังจากนั้นนะครับไม่นานพระเจ้าอยู่หัวก็สวรรคต เนี่ยฮะถ้าตอนนั้นนะไม่แสดงว่าปรีชาสามารถมาปุ๊บ พอหลังบอกพูดว่าอีกสองวันปรากฏว่า เกิดปรากฏการณ์อย่างนั้นขึ้นจริงๆอยู่ๆฟ้าสว่างอย่างนี้ลูก พระจันทร์ก็มาบังพระอาทิตย์ปุ๊บ ภายในช่วงแป๊บเดียว พื้นแผ่นดินนี้มืดดำสนิทโอ้ยตกใจเลยฝรั่ง โอ้ยพระองค์รู้ได้ยังไงนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่มีเครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลย คำนวณได้อย่างแม่นยำในการสังเกตการณ์แต่อย่าลืมนะเมื่อก่อนไม่มีเลยนะ ตำราตำราวิทยุยังไม่มีเลยไฟฟ้ายังไม่มีใช้เลยนะครับนะไม่มีอะไรต้องเยอะแยะ ต้องมีกล้องดูดาวนะครับตอนแรกอะทำเองหลังๆก็ถูกส่งมาจากประเทศไทย ไอ้นี่ก็โต๊ะทรงคำนวณ นะครับอันนี้ขออาจจะทำจำลองขึ้นมา ก็ คำนวณเขียน บวกลบคูณหารอะไรต่างๆว่ามันจะเกิดขึ้นยังไง ทำแบบนี้ไม่ใช่กราบ นี่ นี่ ได้ไหม ได้ไหมอ่ะทำไมทำไม
ทำแปดจังหวะอย่าทำเลย
อ่าอ่าช้าๆอย่าเดี๋ยวโดนการนะครับเวลา ไหว้พระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ใช่ไหว้ธรรมดาต้องถวายบังคม อ่ะพี่เพียรบอกจังหวะเพื่อนด้วยอ่ะใช้ได้แบบบางเกือบเก่งแล้ว อ่ะพี่อ่ะพร้อมพร้อม อ่ะพี่ฟังฟังเดี๋ยวพี่เพียรบอก อ่ะเชิญลูก พนมมือกลางอก
เริ่มจากท่าเตรียมก่อนค่ะ
อ่ะถ้าเตรียมก่อนยังไงคะ
เอามือวางไว้บนตัก
เอามือวางไว้บนตัก ไม่ต้องกระติกออกจีโน่ห้อยไว้ห้อยไว้เดี๋ยวหก เอามือวางไว้บนตัก แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วางไว้บนตักนี้ บนตักคือนี่อ่ะต่อไป ยกมือพนมกลางอก
นับเป็นจังหวะที่หนึ่ง
นับเป็นจังหวะที่หนึ่ง ยื่นมือโค้งเงยหน้าขึ้นสอง กลับมาสาม อีกทีหนึ่งสี่กลับมา ห้า ทีหนึ่งขึ้นมาหกกลับมา เจ็ด
แล้วเอามือวาง
เอามือวางแปด อ่าเก่งมาก
จะเรือนแสง
เงียบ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 เพราะมันมืด
สีขาว รองเท้าสีขาว
ในนี้เจ๋งกว่าอีกในเนี้ยเร็ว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 เดี๋ยวระบบเครื่องมันทำงาน
แสง
ในห้องส่วนพระองค์มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกับนักปราชญ์บัณฑิตระดับอัครในทวีปยุโรป
โดมดามิวด้า
เปลี่ยนสีได้แล้ว
เอาเด็กๆหน้าเป็นสีฟ้าหมดเลย
เฮ้ยเราชอบอ่ะชอบแบบมึนๆอ่ะ เอออยากเล่นมาก
เอานักยก นักอวกาศทั้งหลาย อ่ะใครดูเสร็จแล้วออกมา
เอียงมันเอียงเสร็จแล้วมันเอียงผมไม่อ้วกเลยสักนิดเดียวสามารถขอตัวได้ไง
เอ็มพี่เอ็มอยากอ้วกไหมครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเชิญด้านนี้เลยครับ
ไอ้นั่นอะไรกระสวยอวกาศจำลองมันยังมีอีกนะตรงห้องบังคับ
พังแล้ว
มันยังไม่เปิดเลย
เอามานั่งดีๆไม่ต้องกด เด็กเข้ามาที่
น้ำตกธรรมชาติอ้าวไป
อควาเรียมนะครับ
ไปดูป่าเลยแม่
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงสัตว์น้ำนะครับ
นะคะเป็นป่าไม้นะคะที่เราจัดแต่งให้กระจายจำลองให้เราได้ชมนะคะส่วนด้านนี้นะคะเด็กขนาดใหญ่ นะคะอันนี้เป็นปลาปลา ปลาปลาแห ปลาด้วยการหายใจ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบโบราณนะคะเป็นปลาแบบโบราณนะคะที่เห็นตอนนี้เนี่ยขวามือเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราจำลองให้เราได้เห็นเป็นเทศกาลป่าชายเลนป่าชายเลนนะคะรากของป่าชายเลนเนี่ยมันจะคอยยึดค้ำจุนลำต้นนะคะไม่ให้แบบไม่ให้ลำต้นเอียงนะคะเนื่องจากเอ่อ รากมันมีความแข็งแรงมากนะทะเลนะคะคลื่นทะเลซัดสาดเดี๋ยวดูนะคลื่นทะเลว่ากอยจะซัดแรงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราลองสังเกตดูแรงแรงแรงน้ำกำลังจะมาแล้ว ที่ออกบริเวณผิวหนังของปลาก็จะช่วยในการพยาบาลลูกปลาด้วยนะคะสังเกตได้เลยว่าน้ำเค็มเนี่ยเราจะใส่ไว้เกือบทุกตู้เลยนะคะ คะ นั่นแหละค่ะปลาเก๋าค่ะ อ่า แบบเป็นทางการก็ปลาปะการังน้ำร้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสิงโตปีกยาวนะคะลักษณะครีบของมันเนี่ยจะมีความใหญ่กว่ามากนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าเบียดกันลูกเด็กๆคะหนูคนไหนดูแล้วหนูก็เดินออกนะคะนี่อาจจะไหลสู่ร่างกายและเป็นอันตรายถึงแก่เสียชีวิตได้นะคะสำหรับสิงโตปีกยาวนะคะซึ่งเราจะแยกให้เห็นเลยว่าปลาทะเลที่นี่นะคะอ่า มีค่ะเพชรเกาะเพชรเจ็ดสีอันนี้เราก็จะราคาแพงนะคะอันนี้เนี่ยเราจะเป็นเป็นเป็นกุ้งที่มีราคาแพงอาจจะไม่อาจจะเดียวนะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นระบบนิเวศแหล่งหญ้าทะเลนะคะอ่าเด็กๆกระจายกันดูก็ได้ลูกกระจายกันดูก็ได้ไม่ต้องเบียดกันอ่าเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนเหมือนก็เหมือนเนาะอ่าเดี๋ยวมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็จะมีปลา ผีเสื้อคอขาวนะคะลักษณะบริเวณลำคอเป็นสีขาวนะคะขนาดใหญ่ก็จะตัวปลาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากกว่าตู้ที่ผ่านมานะคะอันนี้เราจัดแสดงไว้นะคะก็จะมีเอ่อ
หมาเหมือนหมาจริงๆเลย
อ่าเรามาดูป้องหน้าหมาดูซิจะเหมือนใครกันบ้าง ไหนไหนใครใครเหมือนหน้าตาจะเหมือนหมา เลยชื่อของมันก็เลยชื่อว่าปักเป้าหน้าหมาส่วนปักเป้าสี่เหลี่ยมตัวสีเขียวเนี่ยเราเรียกว่าปักเป้าเกาะเหลืองนะคะด้านขวามือเนี่ยเป็นฝั่งอ่าวไทยด้านซ้ายอะไรบ้างอะไรบ้าง อ่าปะการังแล้วก็น้ำนะน้ำที่เราทะเลค่ะเด็กสีน้ำเงินนะคะปลานกแก้วสามจุดนะคะโอ้ใช่เลยปลาม้าลายนะคะพัฒนาสามจุดนะที่ออกมาเห็นอะไรนะนะคะที่นอนที่นอนที่นอนกำลังเป็นอาหารกินอาหารของปลาตัวโตแต่ตอนเล็กๆนะคะหัวมันไม่โหนกนะเด็กๆเด็กๆเป็นแบบนี้เลยที่เราเห็นกันนะคะ อ่าแล้วก็จะมีที่ปลาเกล็ดเทานะคะลักษณะเป็นหมดลายเส้นนะคะลายเส้นสีน้ำเงินนะคะอย่างที่เราเห็นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูปลาน้ำกันเป่าหน้าท้องล่ะ อ่า เจ้าแสงเพื่อเป็นอาหารให้กับปะการังนะคะอ่าเราจะมีต้นโกงกางสามต้นเด็กๆมองเข้าไปด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยจะมีต้นโกงกางนะคะทั้งตัวเลยส่วน ครีบหูด้านบนนะคะสามารถตัดมาทำหูฉลามนะคะ เรียกว่า giant grouper เด็กๆเดินมาก็วนมาเรื่อยๆมันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวก หมอทะเลหมอทะเลเนี่ย ชื่อมันสำหรับ fish tank เนี่ยเราจะมีความลึกประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะซึ่งปลาหมอทะเลเนี่ยก็จะชอบอาศัยตามน้ำลึกอยู่แล้ว ไม่ไม่ถ้าเราวิ่งเนี่ยฉลามไม่กัดหรอก นะคะกินอาหารนะคะทีเดียวสามสี่ตัวมันจะปวดอักเสบแต่เราอะใช้พวกกดพวกน้ำมะนาวน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยสายชูมาราดที่แผลเดี๋ยวมันจะค่อยๆเด้งออกมานะคะกดมัน ที่เราเห็นได้ อ่านะคะอันนี้ก็จะมีอยู่หลายสามชนิดนะคะที่เราจะแมวแต่ลักษณะแมวไฟนะคะที่เอามา ถ่ายถ่ายรูปอะไรส่งที่ไม่นักประดาน้ำของพี่ได้นะคะเราจะเป็นกำลังใจให้กับนักประดาน้ำนะคะ อ่า ง่าย
จะดูนักประดาน้ำไหมจะดูก็รีบเข้าไป
ๆอ่ะเร็วสำหรับคู่นี้นะคะอุโมงค์เนี่ยเราจะแสดงให้ใช้ถ้าโดนที่ก็เลยเป็นพิษแต่ถ้าโดนที่ไม่เป็นอวัยวะพิเศษสำคัญก็ไม่ไม่ไม่เป็นพิษนะคะ
แบบไม่หนามอะไร
ฉลามขาวดุร้ายมากเลยค่ะสำหรับ
พี่พี่ผู้กันนี่แหละ พี่ผู้กันเนี่ยครับหายาก ปั๊บปั๊บมานี่ เอ้ยไม่ใช่ ปลาเหมือนมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเราเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆลูก ปลาเต่านะคะไหนเราไปดูของจริงกันดีกว่า กับแสดงตัวอย่างของปลอม
รู้แล้วปรากฏผมเคยตกได้นะ
ด้วย อ่าก็เห็นที่ที่ดังมากเลยที่ทำนายทำนายเออฟุตบอลโลกนะคะว่าแชมป์ประเทศอะไรจะได้นะคะ
คุณแหลมเป็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราก็เลยเลียนแบบนะคะเป็นหมึกทองแล้วกันนะคะ แต่จริงๆมันก็คือหมึกยักษ์นี่แหละค่ะ แต่หมึกทองจริงๆตายไปแล้วนะคะ นะคะสำหรับเต่าทะเลนะคะ เต่าทะเลตัวใหญ่ๆน้องสังเกตเลยเต่าชนิดนี้น่าจะกลมนะคะบริเวณเท้าคู่หน้าเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เหมือนไม้พายนะคะอันนี้เราเรียกว่าเต่าตะหนุหรือเต่าแสงอาทิตย์
แล้วแมวตัวนี้มันมานั่งอยู่ตรงนี้
ใคร อ่ะจะจะจะเล่น
แต่อย่าจับมันเยอะนะลูก แม่ของมันน่ะเป็นหนวดเล็กๆนะคะแล้วก็จะเป็นพวกเท้านะคะเป็นที่ยึดเกาะนะคะยึดเกาะสิ่งต่างๆที่จะทำให้มันเคลื่อนตัวได้ มีทะเลน้ำแดงโอ้โห ด้วยเป็นยังไงคะตอนนี้ทะเลเรานะคะ ใช่ค่ะ อ่าไม่ใช่นะคะ อ่าเด็กคะเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตาตาครับไปล้างมือครับเดี๋ยวเราจะทานข้าว ไปล้างมือครับลูกผู้หญิงอยู่ด้านนี้
ทองนะคะถ้ามันจะเปลี่ยนสีเนี่ยเนื่องจากสภาวะอากาศแล้วก็อารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะยิ่งเปลี่ยนเป็นสีเข้มมากเท่าไหร่เนี่ยอัตราการเสียชีวิตจะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็คือว่าสภาพร่างกายแล้วก็อารมณ์ของมันเนี่ยจะหงุดหงิดแล้วมันก็จะไม่ปกตินะคะสำหรับปลาสีตัวปลาแดงเราเรียกว่าปลากดอเมซอนหรือว่าปลากดหางแดงนะคะเป็นตัวสีดำๆที่แบบ คอยนอน ด้านล่าง
เด็กดูอควาเรียมเสร็จแล้วเดี๋ยวรอทานข้าวมันไก่นะครับวันนี้ อาหารเป็นข้าวมันไก่ มาแล้วพี่เขาเอามาเสิร์ฟ
อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบคุณมาก
อ่ะเชิญรับประทานนะ
อาหารกลางวันของเด็กๆนะคะ เป็นข้าวมันไก่ พี่พี่ทำเอาอะไรลูก เอาน้ำจิ้มเพิ่มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเมื่อกี้เหรอครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ใครเอาซีอิ๊วหวานเพิ่มอีก
ใครเอาอีกไหมคะ
อ่าทอยครับ
น็อตหมดเลยด้วยสำหรับอาจารย์อ่ะ อันนี้คือไม่เผ็ดใช่ไหม อร่อยลูก
เป็นไงบ้างพอใจ
เอาอีกก่อนครับ
อร่อยเหรอลูก
ไปยกกระเป๋าไป เร็ว
อร่อยไหมครับบอส คิดถึงแม่ไหมครับ
คิดครับ
แอบร้องไห้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้แอบเลย
ไม่ได้แอบเลย
แสดงว่าอร่อยนะ
บีร้องไห้เมื่อวาน
มีค่ะลูกมีเติมอยู่
บีบีร้องไห้เมื่อวาน
ใครครับ
บีบีคิดถึงแม่
พี่วีเหรอ แล้วตาต้าคิดถึงไหมครับ
ปากหน้าปาก
ก็คิดถึง
แล้วพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วดีใจไหมครับ
ดีครับ
แล้วอยู่ค่ายสนุกไหมครับ
นี่จะกินอย่างนะคะ
เราให้ความน้ำเมื่อเมื่อพรุ่งนี้
ครับอีกวันหนึ่งแล้วค่อยกลับบ้านไปหาแม่ลูก
แล้วก็วาดรูป
อืม
เด็กๆทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเขาก็ นั่ง ล้างภาพกันนะครับโดยมีลุงตีนั่นไง พูดไม่ขาดคำ ที่นอนเจ้าประจำเลยเมื่อสองปีว่านอนตัวเนี้ยนะครับ นี่คือกลุ่มเด็กๆกลุ่มป้าบ้างเจ๊บ้าง ตกลงไม่รู้มันเรียกว่าอะไร กลุ่มอะไรเนี่ยกลุ่มเนี้ย
กลุ่มนั้นค่ะ
กลุ่มกลุ่มเจ๊ป้าเหรอ
กลุ่มนั้นค่ะชื่อกลุ่มนั้นค่ะ
เอาอีกแล้วทำปากงงงี้อีกแล้ว
ลงสีน้ำ
แบมร้องไห้อีกแล้ว ฝนตกแล้วครับ เด็กๆ อากาศเย็นสบายดีเพราะเราอยู่ในที่ร่มฮะ